สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ชื่นชอบเห็ดด้วยกันทุกๆคน วันนี้ยายกุ๊กจะพาเก็บเห็ดตอนเย็นค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามให้วันนี้ยายกุ๊กเช็คดูได้สามร้อย สามร้อยกว่าคนดีใจมาก วันนี้ก็เลยออกมาเก็บเห็ดออกมาส่องเห็ดตอนเย็น ออกมาส่องเห็ดเก็บเห็ดตอนเย็นๆก็ เอาเลยค่ะลุยเลย อันนี้มีสองดอก สองดอก ก็สามดอกด้วยซ้ำเพราะว่ามัน สามดอกเนาะ สองดอกดอกที่สามก็มุดอยู่ในดิน โอ้ พวงใหญ่อยู่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ นี่ค่ะนี่ค่ะสวยงาม สวยงามเหมือนเดิมค่ะยายกุ๊กก็ส่องข้างล่างเหมือนเดิม ดอกไม้ ดอกไม้ก็กำลังบาน ดอกไม้ก็สวย เห็ดก็สวยโอ้ยเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศตอนเย็นบ้านยายกุ๊ก หอมหอมเนี่ย มันหอมมากเลย ขอดมก่อนนะ โอ้ย โอ้ยเห็ดย่ามแรงหอม เห็ดย่ามแรงหอมหอมหอมคือเห็ดอัน หอมคือเห็ดตะเพาะน่ะ อันหูจักเห็ดตะเพาะบ่ เพื่อนเพื่อนหูจักเห็ดตะเพาะบ่ นี่แม่มองนี้แม่มองนี้มันหอมหอม เหมือนเห็ดถอบอะ หอมเหมือนเห็ดถอบเลย อันนี้ก็บาน อันนี้ดอกเล็กเนาะอันนี้ก็ออก หลายรอบมากแล้วเดี๋ยวก็ต้องปลดประจำการแล้ว โอ้ดอกมันเล็กไปเดี๋ยวไปหาเอาดอกใหญ่ๆดีกว่านี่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  มามามา เปิด ขอย้าย นี่ค่ะนี่ค่ะ มาเก็บเอาตรงนี้ค่ะ นี่ ถ่ายถ่ายให้ดูก่อน ช่อนี้ก็ ช่อนี้ก็สวยงามเนาะ สวยงามอันนี้ก็ช่อใหญ่ หอย เห็ดกับหอยหินหอย มา เดี๋ยวขอยายกุ๊กไป ขยับไปข้างหน้าเลื่อน เลื่อนกระถางดอกไม้สวยๆกลัวกลัวดอกไม้นี่หักเดี๋ยวเอากระถางนี่ออกดีกว่าจะได้เข้าไปมุดมันมันมันติดกำแพง เดี๋ยว เสร็จแล้วก็จะมาเก็บชมพูชมพูก็บาน เนี่ยค่ะ ชมพูที่เอ่อเพื่อนๆจำได้ไหมกระถางนี่ที่เอาไปทำโชว์ในเอ่อ ในเอ่อท้ายสวน ป่าเอ่อ คาโนล่า <laughs> ป่าคาโนล่า เก็บช่อใหญ่ๆออกไปแล้ว แล้วก็วันนั้นก็มาเก็บ เอ่อครั้งที่สองที่มันออก อันนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ เนี่ยค่ะ ออกรอบ ออกรอบเหมือนกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ วันนี้ก็จะเมนู เมนูเห็ดชมพู อืม ต้มใส่มาม่าค่ะแซ่บแซ่บยายกุกกะมัก <laughs> ไปเอาเก็บผักกาดใส่น้ำสลักกะ ผักกาดกะงามงามช่วงนี้ เดี๋ยวเอาหินออกก่อนเนาะ ยกหิน โอ้ แม่เจ้า สวย
อ่อนดีอยู่ อ่อนดีเพื่อนๆอ่อนดีอ่อนดีเชื้อก็เดินดี หนูก็มาแทะ หนูก็หอมเห็ดก็มาแทะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆเนี่ยข้างล่างไอ้พวกชอบชมข้างล่าง ชอบดูข้างล่างเนี่ยค่ะเชื้อเดินดี เชื้อเดินดีค่ะเชื้อเนี่ยขาวๆเต็ม
ช่อนี้ โอ้สวยงาม สวยงามมากค่ะ ขาว ขาวนวล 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 โอ้ย กองก้นเก็บเห็ด <laughs> พี่น้อง คือไปหาจกเอาอยู่น้ำน้ำปลา น้ำดอน ในกระตา ในกระตาก็เดี๋ยวจงค่อย นี่เนาะ ถอดไม้ไปเสียบทางนู้น มุมนี้ที่มาเก็บวันนั้น เพื่อนๆจำได้ไหม นี่ มุมเอ่อ มุมที่เอ่อข้างหน้ามันเอ่อหน่อไม้ฝรั่ง ไม่ใช่มันฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ค่ะ มุมเนี้ยค่ะ ที่อยู่ข้างหน้า เพื่อนๆเห็นอะไรไหม <laughs> เก็บเห็ดตอนเย็น นี่เย็นแล้วนะคะ ก็ ท้องฟ้าก็ จะครึมๆอยู่อย่างนี้ เนาะ เปิดดู อืม เดี๋ยวกุ๊กจะเก็บไปเลยดีไหม หรือว่า หรือว่าจะรอพรุ่งนี้ให้ ให้แบบ บานอีกหน่อย เนี่ยค่ะ ขึ้นเป็นชั้นๆนะคะเพื่อนๆ นางลมเทา ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นชั้นๆ
อลังการงานสร้าง แต่ว่ามีอะไรมาแทะ มีอะไรมาแทะ โอ้ยเก็บไปก่อนดีกว่านะเพื่อนๆเก็บไปเลยดีกว่าเพราะว่ามัน อะไรตุมๆพอดีพอดีนะเนี่ยตุมๆเอาเก็บไปเลยงัดไปเลย เอาแล้วนะฟังเสียง งัดงัดมาทั้งยวงดู โอ้ย งัดมาทั้งยวง งัดใหญ่ไปหน่อย งัดลึกไปหน่อย ปาดขาเห็ด ปาดขาเห็ดวันนี้จะไป แกงใส่ย่านางอีกละ แกงใส่ย่านางหรือจะหมกดี เดี๋ยวไปคิดอีกทีเดี๋ยวต้องไปดูใบตองก่อนถ้าหมก เพราะว่า ใบตองก็โตไม่ทัน ช่วงนี้ใบตองโตไม่ทัน ใบตองโตไม่ทันก็ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อน เพื่อนเพื่อนฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ นี่กุ๊กก็ชอบเนี่ยตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆฟังเสียงนกไปด้วย นกเยอะค่ะส่วนนี้กุ๊กนี่นกเยอะ ข้าวมงข้าวแมวก็มาอยู่ด้วยมาออกลูกมาทำรังอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูไอ้หน่อหน่อไม้ฝรั่งเง่านี้มันเท่าแขนเลย <laughs> ดูวันนี้บานละบานนะวันนี้บานละนะดูบานอ่ะเขาจับเขาจับอีกทีนี่ดูดิดูสิ มันใหญ่จริงๆเลยเนี่ยดูสิ ดูแขนคนกับเห็ดไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้หน่อไม้ฝรั่ง ดูสิดูอันนี้ก็สูงขึ้นละอันนี้จะสู้พี่หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้จะสู้พี่หรือเปล่าเนี่ยพี่แบบ อ่าส่วนน้องสาวมุด มุดดินยังไม่ยอมขึ้นเลยเนี่ยไม่อยากจะดูโลก มันวุ่นวายเหลือเกินโลกของเราหรือเปล่าขึ้นมาเถอะจะได้ enjoy นะ ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะเนี่ย ขึ้นมาได้แล้วเอ่อโลกของเรานี่มันช่าง enjoy ขึ้นมา enjoy ด้วยกัน นะ ขึ้นมา enjoy ด้วยกัน <laughs> พูดกับ พูดกับหน่อไม้ฝรั่ง แต่อันนี้ สูงไปแล้วค่ะเนี่ยสูงไปแล้วก็ อันนี้ก็ ไม่เก็บเนาะให้เขา ได้โต โอเคค่ะ ดีใจเนาะเนี่ยออกดอกออกดอกออกผล ได้ ได้ใหญ่ มาเทียบตะกร้า สิ่งที่อยากจะว่าจะไปไม่ไป เทียบ เทียบดอกเห็ด <laughs> เทียบดอกเห็ดกับ เทียบเทียบดอกเห็ดกับลำ เดี๋ยวเทียบดอกเห็ด โอ้ยสวยงามเนาะ ขอบคุณนะที่โตมาให้เรา มาให้ ไม่ใช่เก็บเห็ดนะเนี่ยจกเห็ด จกเห็ดจกเห็ดสวยงามฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆฝน ปาดขาเห็ดกับเพื่อนๆปาดขาเห็ดเก็บมากองไว้แล้วก็ต้องปาดขาเห็ดเนาะ แล้วก็ ทักทายตอนเย็นไปด้วยค่ะ มันได้หลายเติบด้วยนะ ดอกใหญ่ๆทับดอกน้อยๆเบิ่งเบิ่งได้หลายเติบ ได้หลายเติบเบิ่งจ้ะได้หลายเติบ เนาะ งามเนาะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ ยายกุ๊กฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ